ท่านประธานที่เคารพกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านอรรถวิทย์ได้สิบห้านาทีนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ผมตามเรื่องนี้มาเป็นเดือน ไปดูงานไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ที่รัฐบาลจัด แล้วก็ได้ดู Presentation การนำแสดง ของท่านรัฐมนตรีคมนาคมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีการฉายไปในช่วงของตอนต้น สามอาทิตย์ที่แล้วครับดีใจเหลือเกินว่าประเทศไทยนั้นจะมีการพัฒนารูปแบบโครงสร้างพื้นฐานที่มีความชัดเจน ก็รอครับว่าร่างพระราชบัญญัติในการกู้ยืมเงินหน้าตาจะเป็นอย่างไร เพราะมีการถกเถียงครับ ในส่วนของฝ่ายค้านในส่วนของผมเองก็ได้มีการนำเสนอว่า ถ้าจะให้มีความชัดเจน ควรจะอยู่ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี เพราะเนื่องจากว่าสถานะปัจจุบันของรัฐบาลนั้น สามารถที่จะกำหนดรายจ่ายมากกว่ารายรับคือพูดง่ายๆคือการขาดดุลงบประมาณสามารถจะถ่างได้กว้าง กว่าปกติ เพราะปีที่ผ่านมามีการจัดเก็บรายได้ที่ดีและเข้าเป้า เพราะฉะนั้นการกู้ในวงเงินงบประมาณปกตินั้นดำเนินการได้อยู่แล้วและมีความชัดเจนครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักนิดนะครับนี่เราเสนอไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าที่ท่านไม่เอานะครับ เอกสารนี้เนี่ยเป็นเอกสารงบประมาณประจำปีปกติครับความชัดเจนนั้นมีได้ง่ายมากเลยครับเช่นจะก่อสร้างโครงการถนนทางลอดเนี่ยนะครับ อยู่ที่หน้าจออยู่ที่มือผมครับสักครู่นะครับ เช่นจะก่อสร้างถนนทางลอดนะครับวงเงินห้าร้อยกว่าล้านบาท สามารถตั้งงบประมาณผูกพันประจำปีได้ตลอดเลยครับท่านจะผูกพันกี่ปีก็ว่าไปครับ แบบนี้ชัดเจนครับ ก่อสร้างได้แน่นอนรัฐบาลไหนมาก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ งบบางตัวนี่ผูกพันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลสองสามรัฐบาลก่อนหน้านี้เราก็ต้องทำต่อครับนี่คือความชัดเจนนำเสนอไปเสร็จเรียบร้อย ท่านรัฐมนตรี รัฐรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวสิรอดูพรกเงินกู้ฉบับนี้ก่อนมันชัดนักลงทุนชอบ ผมก็รอดูครับสัปดาห์ที่แล้วผ่านครม.สัปดาห์นี้เข้าสู่การพิจารณาเห็นแล้วจะเป็นลมครับ เป็นไปได้ยังไงครับกฎหมายหน้าตาแบบนี้ครับดูสไลด์ที่หนึ่งครับ หน้าที่หนึ่งชื่อร่างพระราชบัญญัติครับว่าไปครับหน้าที่สองครับเป็นรายละเอียดภายในนะครับ ลันไปได้เลยครับในหน้าที่สองครับ นี่หน้าที่สามครับ และสุดท้ายครับนี่หน้าที่สี่ครับ สิบเก้ามาตราสั้นๆจบและมีบัญชีแนบท้ายอยู่สองอันอยู่สองเรื่องครับอยู่สองหน้าครับ มีสามยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ละ สามแสนห้าหมื่น ล้านยุทธศาสตร์ละล้านล้านยุทธศาสตร์ละ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านแล้วค่าแผนวางแผนงานอีก เก้าพัน ล้านครับ แค่นี้ครับประเทศไทยครับอยู่ในมือท่านครับ จบสไลด์นี้นะครับเอกสารมีเท่านี้จริงๆครับที่ในหน้ากระดานที่พิจารณากันวันนี้ ท่านครับมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะบอกว่า โครงการฉันเนี่ยละเอียดนักลงทุนดูได้ เป็นเอกสารประกอบครับอยู่จำนวนสองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่น ท่านครับ ไอเนี่ยประเด็นสำคัญครับ เพราะมันเป็นการ ยัดไส้ครับไม่ชัดเจนครับ ผมบอกไม่ชัดเจนยังไงครับ กฎหมายที่เราทำการพิจารณากันวันนี้เนี่ยมันพิจารณาแค่กฎหมายมาตราเมื่อสักครู่ครับสิบเก้ามาตราบวกกับบัญชีแนบท้ายอยู่สองแผ่น ส่วนเอกสารประกอบอีกสองร้อยกว่าเรื่องที่มีรายการโครงการเป็นลายโครงการอยู่ข้างในเนี่ย เป็นเพียงแค่เอกสารประกอบไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่ใช่บัญชีแนบท้าย และผมก็ทราบมานะครับว่าจริงๆแล้วข้าราชการกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเสนอครับ ให้เอาไอ้เอกสารประกอบสองร้อยกว่าหน้าเนี่ยไปเป็นบัญชีแนบท้ายเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายแล้วท่านจะเปลี่ยนแปลงโครงการไส้ในไม่ได้ แต่สุดท้ายครับรัฐมนตรีคลังก็เลือกที่จะเป็นเอกสารประกอบแบบนี้แล้วโยกย้ายสลับเปลี่ยนแปลงมันได้ครับ เนี่ยครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับสไลด์ที่สองนะครับสไลด์ต่อไปนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้บรรยายไปแล้วว่าความแตกต่างระหว่างบัญชีแนบท้ายกับเอกสารประกอบบัญชีแนบท้ายมีสองแผ่น เอกสารประกอบมีสองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่นสองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่นวันนี้โยกไปมาได้สะดวกสบายอย่างยิ่งครับ เพราะกล่องแต่ละกล่องนั้น สามแสน ห้าหมื่น กว่าล้าน ล้านล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นกว่าล้านโยกกันสนุกสนานแล้วครับนี่แหละครับคือความไม่ชัดเจนแล้วมันคือเช็คเปล่าขีดเส้นใต้เช็คเปล่าครับ คำถามนี้ครบครับนอกจากนั้นแล้วมันยังเป็นโครงการที่สามารถจะสลับสับเปลี่ยนและมีการยัดไส้ครับ ในยุทธศาสตร์ที่สามครับ มีการ ใส่ถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทเข้าไปด้วยครับ ผู้สดิบดีนะครับการพัฒนาระบบเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจหลักภายในประเทศแต่มาทิ้งติ่งท้ายครับรวมทั้งพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงพื้นที่เกษตรอุตสาหกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ถนนยิบย่อยอยู่ในนี้หมดแล้วครับ แล้วมันสมควรจะอยู่ไหมครับ ไหนบอกผมว่ามันคือแบ็กโบนไหนบอกผมว่ามันคือกระดูกสันหลังหลักของชาติไหนบอกว่ามันคือโครงการใหญ่ที่ไม่ทำประเทศจะล้าหลังครับ นี่เขาเรียกว่ายัดไส้ครับ นอกจากที่ผมบอกไปตอนต้นแล้วว่าจะเป็นเช็คเปล่า ขีดเส้นใต้อีกคำว่ายัดไส้ครับ ถ้าแน่จริงลองเอาเอกสารประกอบสองร้อยกว่าหน้ามาลงในบัญชีแนบท้ายไหมครับแล้วอันไหนที่กรรมาธิการเราเห็นว่ามันไม่ดีตัดทิ้งอย่าเอามาใส่ปนเอาไหมครับ เอาไหมครับ ถ้าใจถึงถึงก็เอาสิครับ แบบนี้การตัดงบประมาณมีผลครับ อย่างนี้ผมตัดงบประมาณไปยอดกลมๆสองล้านล้าน ผมตัดถนนเส้นนี้ไปท่านไปเอาถนนอีกเส้นหนึ่งมาใส่ แล้วมันมีประโยชน์อะไรครับกับการตั้งกรรมาธิการแล้วตัดงบประมาณในกองนี้ครับ เนี่ยครับนี่สาระสำคัญของเรื่องวันนี้ครับ ประการต่อมาครับ ถามว่าขนาดความใหญ่ของการกู้ครั้งนี้เนี่ย มันใหญ่ขนาดไหนครับ เรากู้ ไอ เอ็ม เอฟ วิกฤตเศรษฐกิจสมัยพลเอกชวลิตทำการกู้ไปนะครับ วันนี้สี่เท่านะครับสี่เท่าจากที่กู้ ไอ เอ็ม เอฟ สองล้านล้านครับ ท่านประธานครับ เวลากู้แบบนี้แล้วขนาดความใหญ่ของมันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันเป็นการกู้ได้ไม้สุดท้าย ที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ในรอบเจ็ดปีนี้ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นไม้สุดท้าย และเป็นไม้สุดท้ายที่ยังยัดไส้เป็นไม้สุดท้ายทั้งสิ้นเป็นเช็คเปล่าครับ หลังจากทำการกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านเรื่องน้ำท่วมหลังจากทำการกู้สองล้านล้านไปเรียบร้อยแล้ว หนี้สาธารณะติดเพดานแน่นอนครับ ขณะนี้เพดานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ที่ควรจะเป็นเป้านะครับหมายถึงว่าเพดานสูงสุดหนี้สาธารณะปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ทะลุแน่ครับ รัฐบาลเนี่ยสำนักบริหารหนี้สาธารณะทำตัวเลขมาให้บอกว่าหลังจากกู้เสร็จสับหมดเรียบร้อยแล้ว หนี้สาธารณะไม่มีทางเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี สมมุติฐานนี่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับ สมมุติฐานที่จะเกิดบอกว่าหนี้สาธารณะจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เขาบอกอย่างนี้ครับสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่ง การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเจ็ดปีเฉลี่ยต่อหน้าไปจากนี้ จี ดี พี สี่จุดห้า บวกอัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดจุดห้า พูดง่ายๆโตเฉลี่ย เจ็ดจุดห้า ครับ องค์พระประธานที่ไหนมาพูดครับ อยากจะดูไหมครับว่า จี ดี พี ประเทศไทยปกติหน้าตาเป็นยังไงเอาขึ้นกราฟครับ เอาครับ ท่านประธานครับ เหมือนเล่นกระดานโต้ขึ้นครับ บางทีสูงบางทีลงบางทีสูงบางทีลงครับ ปีห้าสองครับ จี ดี พี ติดลบ เนี่ยครับผมแสดงให้ท่านเห็นนะครับนี่คือกราฟนะครับแต่สมมุติฐานของกระทรวงการคลังพูดง่ายๆคือของที่จะมาขอกู้เหตุผลเนี่ยบอกเหตุผลว่าจะโต เจ็ดจุดห้า คือหมายถึง จี ดี พี ปกติบวกกับอัตราเงินเฟ้อหรือที่เขาเรียกว่า nominal จี ดี พี เนี่ยนะครับอยู่ เจ็ดจุดห้า ครับองค์พระประธานมาพูดผมไม่เชื่อครับ สมมุติฐานที่สองครับ ขึ้นหน้ากระดานครับจำนำข้าวครับ อันนี้ผ่านได้เลยนะครับนี่ก็กระดานโต้นี่ก็เห็นกันนะครับขึ้น ไม่เคยมีสม่ำเสมอนะครับต่อไปครับ ท่านประธานครับสมมุติฐานของกระทรวงการคลังของพี่โต้งที่น่ารักท่านรองนายกกิติรัตน์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าหนี้สาธารณะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะเขาเชื่อว่า ตั้งสมมติฐานว่าจำนำข้าว หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่มีขาดทุนอีกแล้วครับ คุณยิ่งลักษณ์อยู่มาปีหกเดือนวงเงินใช้ไปแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท แล้วบอกว่าหลังจากปีห้าหกจำนำข้าวจะไม่ขาดทุน สมมติฐานแบบนี้เชื่อได้เหรอครับ เชื่อได้ครับถ้ามีชาติรัฐบาลเดิมเนินสองวิธีนี้ครับจอต่อไปครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับถ้าท่านจะไม่ขาดไม่ขาดทุนจำนำข้าวอีกหลังปีสองพันหกคือยกเลิกโครงการจำนำข้าวครับ หรือสองครับผิดคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนคือไม่จำนำทุกเม็ดครับ นี่ครับสมมติฐานถึงเกิดได้ครับ ท่านประธานครับเห็นแล้วนะครับ นี่จะเป็นไม้สุดท้าย เพราะมันจะชนเพดานหนี้สาธารณะแน่นอนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติฐานที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็นเพียงสมมุติฐานเพื่อขอกู้คราวนี้กับสภาแล้วเป็นสมมุติฐานที่นักวิชาการหลายคนเขาบอกว่าไม่จริงครับ นี่คือความใหญ่ของมัน ท่านท่านครับ ห้าสิบปี ที่จะต้องใช้หนี้ในโครงการนี้ครับ แล้วกล้าท้าครับ ในห้องนี้คนที่ได้เห็นการต่ออายุเนี่ยเผลอๆอาจจะมีผมที่มีโอกาสใกล้เคียงที่สุดครับที่เหลือนั้นยากเหลือเกินครับเพราะต้องอายุร้อยกว่าถึงจะได้เห็นครับ โครงการนี้นำความเสียหายมาอย่างมากในอนาคตที่จะเกิด แล้วพอมาดูไส้ในโครงการสักนิดครับ รถไฟความเร็วสูง ถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีชัชชาติพูด เป็นแบบที่รัฐมนตรีชัชชาติใส่ presentation ขึ้นมาเมื่อสักครู่มันก็ดีสิครับแล้วเป็นแบบยุทธศาสตร์ที่เขียนก็ดีสิครับยุทธศาสตร์บอกว่าทางใต้จะเชื่อยุทธศาสตร์บอกว่าจะเชื่อมโยงความเร็วสูงนะครับจะเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ทางอีสานเนี่ยไปลาวครับ ทางใต้นี่ไปต่อมาเลเซียไปประดังเบซาครับ แม่ท่านครับแล้วในเอกสารประกอบของท่านเงินมันถึงนั้นเหรอครับ เงินมันไม่ถึงนี่ครับ ดูเลยครับเงินถึงไหมครับ ในส่วนของการไป ฝั่งอีสานที่จะไปต่อลาวครับไปกุดโคราชครับเลยสระบุรีนั่นโคราชครับไปแค่โคราชไม่ไปหนองคายไม่ไปเวียงจันทร์ไม่ไปเข้าจีนครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ไปกุดกุดผมใช้คำว่าไปกุดกุดครับ พอมาพอมาเส้นใต้พูดสดิบดี presentation ว่าจะไปประดังเบซาไปต่อมาเลเซีย ไปแค่หัวหินครับ นั่งรถกันดีกว่าไหมครับไปหัวหิน ขึ้นเหนือครับก็ไปสุดที่เชียงใหม่ มันกุดทั้งนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่า ตอนที่ท่านทำ presentation แล้วผมไปดูที่ Thailand สองพันยี่สิบ ที่จัดที่ศูนย์ราชการเนี่ย ท่านครับอย่าเอามาปนกันนะครับท่านกำลังจะบอกว่าระยะที่หนึ่งเนี่ยสร้างโดยเงินกู้ไปกุดแค่หัวหินครับ แต่ระยะที่สองระยะที่สามเนี่ยใช้เงินงบประมาณปกติซึ่งจะไม่กู้อีกแล้วเพราะงบประมาณจะสมดุลในปีสองพันหกสิบ อันนี้ท่านพูดเองครับ โดยสมมติฐานว่าประเทศจะดีขึ้น เพราะท่านก็รู้โดยนัยยะครับว่าการกู้ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกู้ไม้สุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดแล้วจะทำได้ในรอบเจ็ดปี มันเป็นโครงการกุดๆแล้วใครจะขึ้นครับ แล้วถ้าวันนี้ผมอยากจะตัด บางโครงการผมตัดได้ไหมครับ ผมตัดไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าการแก้กฎหมายเนี่ยท่านไปใส่บัญชีแนบท้ายไว้แค่สามยุทธศาสตร์ แต่ละกล่องใหญ่เริ่มเทิมผมตัดไปท่านก็เอาโครงการอื่นมาใส่ผมเอาออกท่านก็เอาโครงการอื่นมาใส่ เนี่ยครับ โครงการก็กุด ไส้ก็ยัดมาอยู่ข้างใน เช็คก็เช็คเปล่า และยังต้องใช้หนี้กันอีกห้าสิบปี เราไม่กลัวว่าโครงการดีๆจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เรากลัวการใช้เงินที่ไม่ถูกต้องครับ จริงๆแล้วถ้า เพื่อนๆที่อยู่กันในนี้พี่ๆที่อยู่กันในนี้ยังจำได้ว่า สมัยที่แล้วเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ท่านสุเทพเทือกสุบรรณเคยเอามาถามรัฐสภาครับ รถไฟจีนนะครับ วิ่งทะลุยันจีนเลยครับแล้วเป็นการร่วมลงทุนด้วยแล้วก็บอกรายละเอียดเสร็จสรรพเลยว่าใครจะลงทุนกันเท่าไหร่อย่างไร ทำไมโครงการแบบนั้นมันถูกยกเลิกครับ วิธีการดำเนินงานของท่านภายใต้พระราชบัญญัติเงินกู้ฉบับนี้ผมไม่เอาครับ และผมไม่กลัวโดนตำหนิด้วยครับ เพราะวิธีการและไส้ในเป็นไปอย่างหลวมๆเป็นไปอย่างเช็คเปล่า มาสู่ท้ายในการพูดครับ ผมท้าท่านนะครับเอาไหมครับ เอารายละเอียดในเอกสารประกอบที่ไม่มีผลอะไรเลยครับในทางกฎหมาย เอามาใส่ในบัญชีแนบท้ายไหมครับ สองแผ่นนี้ครับ เอาสองแผ่นนี้ออกครับ บัญชีแนบท้ายครับ แล้วเอาอันนี้ครับ สองร้อยสามสิบเอ็ดหน้ายัดลงมาแทนสองแผ่นนี้เอาไหมครับ ยืนตอบผมแบบลูกผู้ชายเอาไหมครับ แล้วถ้าโครงการไหนในสองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่น กรรมาธิการร่วมไม่เห็นด้วยตัดไม่ทำเอาไหมครับ บริหารชาติร่วมกันอย่างโปร่งใสครับแล้วนี่คือสิ่งที่ผมถามหาจากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ขอบพระคุณครับ
เชิญรัฐบาลตอบ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ